สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ FC แฟนคลับทั้งช่องถามกันเข้ามาหลายนะพี่น้องเนาะ กับพ่อศักดิ์นะครับ งวดวันที่ 16 มีนาคม 2567 นะครับ เอามื้อนี้เดินทางมาแล้วพี่น้องครับ มาฟังมาชมนำกันครับ งวดวันที่ 16 มีนาคม 2567 นะครับ พ่อศักดิ์นะครับผม ฉายาเลขนอนมาเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ งวดที่ผ่านมาครับ 03 ตรงๆ นะครับ ให้บน 03 ตรงๆ พี่น้อง <laughs> เอามาฮอดมาถึงแล้วครับ มื้อนี้บ่าวเฒ่าได้นำรายชื่อ FC แฟนคลับทั้งช่องนะครับ มาเปิดดวงนำปู่ 40 ให้นำนะครับท่านผู้ชมครับ เอาไปฟังนำกันนะครับ งวดนี้พ่อศักดิ์จะเน้นจะเด่นให้ตัวไหนนะครับ ก็ถือว่า 03 มาตรงๆ ท่านผู้ชมนะครับผม
บ่มาก็มีสองตัวนี้
เอาจมยังล่ะพ่อ คือจมมุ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 มอยู่
จมแล้ว พหัสมันมาบอกไปซื้อเลขแล้วคืน ไปคืนตัว
เอาว่ะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพ่อ
ท่านผู้ชม นี่น้ำใจพ่อเพิ่นนำนะพี่น้องนะพ่อเด้อ เอาให้รวยอีกเด้อพ่อเด้อ
รวยนำกัน
ให้ได้โชค
อาญาเลยรอบนี้ อาญาเลย
ว่านะ เก็บแล้วท่านผู้ชม
เมียนเสร็จแล้ว
เมียนแล้ว เอาใส่เดี๋ยวเบิ่งให้ FC เพิ่นเบิ่งงวดที่แล้วก่อน นี่ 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 นี่
ดู ดูให้เต็มเต็ม
เห็นบ่พี่น้อง
บอกว่ากลับบ่เนี่ยกลับซ้ำ
บ่แล้ว พ่อศักดิ์เขียนให้นำด้วยนี่ 03 ไอ้นี่ตัวของพ่อศักดิ์เขียนให้
เออ บอกว่ากลับด้วย บ่อนกลับอยู่น่ะ
นี่ อันนี้ 03 ตรงๆ
กลับซ้ำเขาเหรอ
ครับผม
ตัวแรกพร้อม
ตัวแรกพร้อมบ่พ่อ
ก็นี่เนาะ นี่เนาะ
นี่เด้
นี่งวดก่อนนี่
ครับ อันนี้เขาตัวเด่นให้เลยเห็นบ่พี่น้องนี่ พ่อศักดิ์นะครับ
บอกว่ากลับตัวนี้มันเก้าตัว มันสิเป็น 18 ถ้าได้กลับซ้ำน่ะเอาแล้ว
ครับ ครับ
ตัวแรกพร้อม
03 ตรงๆเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ แม่นเด้อท่านผู้ชมเด้อ งวดนี้เห็นว่าจะให้ตัวเดียวเลยติพ่อ
รอบนี้แฮงคักรอบนี้ เอาตามมาแล้ว
ตามมาแล้ว
ลอยมาตายอยู่อย่างนี้
แล้วมาตายยังอีก ผู้ใดเบิ่งอันนั้นไหน
เอาให้พ่อเขียนให้
จะเข้า จะเข้า จะเข้าก็ไปดอก
เอา
พ่อเบาเถา
มาตามไปทำงานบ่พ่อ
ว่าสิมาขอเงินหมูไปซื้อน้ำแข็งนี่
จัดจัดให้
เอา เอา
จัก 20 บาทเนี่ย
เอานั่น เอาไอ้ เดี๋ยว ได้ไหมหมู ยกไอ้พ่อเพิ่นไปซื้อไอ้เอ็มร้อยให้เพิ่นนำเนี่ย เดี๋ยวพ่อ เออ หาเลยเลยลุงให้ ให้พ่อเพิ่นไปนะ พ่อซื้อหมดนั่นแหละครับผม เดี๋ยวลุงให้
เจ็ด
ครับ
หก
ซื้อไอ้เอ็มร้อยไปนำพ่อ
สาม สี่ ห้า
ครับ โอ้ นี่พี่น้อง
หนึ่ง สอง
ผู้ทายบ่าวเฒ่าก็ได้เมียดทายนำพ่อเพิ่นนำเด้ท่านผู้ชม
หนึ่ง สอง สาม สอง สาม
โอ้ เสียเลย เสียไรดอก
มาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว
ใส่ก่อนสงกรานต์เล่นบ่พ่อ
มาแล้ว
เออ
มาแล้วตัวเดียว
มาแล้วตัวเดียว
ตัวเดียว ตัวใส่ ตัวใส่เขาบาดนี้
เอาจังได๋พ่อ ลอตเตอรี่งวดที่แล้วบ่ถูกรางวัลเนี่ยบ่
โอ้ย ถืกสองตัว
ว่าจะได้พาไปเที่ยวกรุงเทพฯ นะ ก็บ่ได้ไปนะพ่อนะ
โอ้ย ถืกแต่ 03 วันนี้แหม คือ 03 มันมีอัน 103 มันจังเฮ็ดจังใดเลขคือมาได้ตัวเก่านำ แต่ว่าตัวเก่านี่
อันนี้ของงวดใด ของงวดนี่บ่
งวดนี้แล้วนี่ งวดนี้
345 นี่หลักใดเนี่ย
อันนี้เป็นเลขติด
เป็นเลขติด
แต่ว่าคือฮู้จักคือเก่า เลขติด เลขติดกับฮู้จักคือเก่า
ครับ
มันเดี๋ยวมันสิเห็นดอก เดี๋ยวสิเห็นดอก
อ๋อ เดี๋ยวเจอ เดี๋ยวเจอ
มันได้จังซั่น บาดมันสิได้ เอา คือบน เอาไหม เอาไหม
เด่น
บ่แม่นพ่อศักดิ์
เด่นบน 63
โอ้ 83 เสียงทั้งผุนฟักยังคือฟักคักเถอะเนาะพ่อ
93
63 83 93 เด่นบน
เด่นบน
โอ้ งวดนี้แม่คือคักเถอะล่ะพ่อ โอ้ เน้นซ้ำกันเลย โอ้ 93 เด่นคักๆ
เอาล่างเลยพ่อบัดนี้
ยัง ยัง
ยัง ยัง นาน
เอาคือให้เบิ่งอยู่บางหนึ่งหั่น ล่าง
รอก่อน รอก่อน
ถ้า
โอ้
ต้องเข้ากลุ่มเด้อ ถ้าเข้า เนาะพ่อ เนาะพ่อ
เข้ากลุ่มแล้ว 199 เด่นไปเลยล่าง
เด่นไปเลยล่าง
เห็นบ่ พ่อศักดิ์ให้เบิ่งอยู่บางหนึ่งหั่น ยังมักนำพ่อศักดิ์เลย
เด่นล่างไปเลย
ของพ่อเพิ่นบ่ได้ห่วงเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ ได้มาเพิ่นลงให้เลย
เด่นล่างไปเลย
บ่มีเข้ากงเข้ากลุ่มดอกพ่อเพิ่นว่า
คือกากบาท 53
ตัด ตัด
โอ้ ตัดค่อยๆ ตัดแฮงบ่ได้บ่พ่อ
3553 7557 ป๊าด มักแล้วพ่อศักดิ์ นี่ แม่นคัก
เอาอีกพ่อ
เอาขึ้นไอ้หน่อยแท้
เอาไปรวย เอาไปรวย
เฮ้ยพ่อ
แค่นี้ แค่นี้
เอาฝันดี
จัดหนัก จัดหนัก
เอาพ่อศักดิ์ฝันดีบ่งวดเนี่ย
งวดนี้เนาะ ฝันว่าเมียเขามากอด
โอ้
แต่ว่าเฮ็ดจังซี่เด้บาดนี้ เขามากอด เขามากอดมือก็อยู่จังซี่
เออ
เมียเขาเลยมือเลยเฮ็ดจังซี่
ครับ
ปล่อยเขากอด ยายก็เห็นบาดนี้เอามือแลงจะคุยกันว่าซั่น
โอ้
เขาพาลงท่งไปเบิ่งเขา เขาก็บ่ได้ดำหลายดอกว่าซั่น
ครับผม
เบิกแล้วหว่านแล้วเขาก็สิเพียงพี้แล้ว
โอ้
เปิดท่งบักใหญ่ๆ ตามความฝันเนาะ
ครับ
ว่ามันเข้าแล้วเลข
เข้าเลยละ
คืองวดก่อนนี่ฝันว่าโถส้วมเนาะ
เอา
เคยเว้าบ่ ได้เว้าสู่ฟังบ่
เอาเว้าอยู่ดิตอน
เออ โถส้วม แต่ว่าฮูมันมีสามฮู ฮูน้อยๆ อยู่ข้าง
ครับ
หูใหญ่ก็หูหนึ่งหูน้อยก็สามหูแต่ว่าหูใหญ่บ่ได้เว้าดอกเว้าแต่หูน้อยสามหู
เว้า ครับ เพราะว่าถ่ายคลิปแล้วล่ะพ่อเลยว่าพ่อฝันดีอยู่เด้พ่อเลยว่าเนี่ยงวดที่แล้วนะ
กับพ่อศักดิ์ฝันว่าเสียชีวิตนั่นเด้
อ่า
เออ
อ่า
งวดก่อนหรืองวดอะไรฮะ
วันบางหนึ่งหัน พ่อศักดิ์ว่าฝันว่าเสียชีวิต
เออแม่นแม่นเนาะอันหนึงฝันว่า
อืม
จ้ะ
เจ้าของตาย
อืม
ตายแล้วหูเมียขึ้นมาก็มันฝันอีกตายอีก
ครับ
โอ้
อ่า
ตายสองเที่ยคืนเดียว
เอานี่แล้วนี่ฝันว่าเมียเขามากอดนี่
งวดนี้ฝันว่าเมียเขามากอด
โอ้ ยายบ่ว่าจังไดบ่ยาย
บ่ยายก็เห็นอยู่ก็ว่าเดี๋ยวมื้อแลงจะคุยกันว่าซั่น
เออ
เพิ่นบ่ศูนย์บ่พ่อ
เออ
บ่
บ่
ก็สิสวน
อืม
แสดงว่าบ่มีศูนย์
ตัวว่ามื้อแลงจังคุยกัน
เออ อืมเขาละละเอาท่านผู้ชม
มื้อแลงจะคุยกันว่าซั่น
อ่า
แต่ว่ากัน นี่ล่ะคัน
พ่อ
งวดก่อนนี่ก็ศูนย์ตัวเดียว
พ่อมักตัวใดหลายเอาบอก FC เพิ่นแหน่
โอ้
อันนี้งวดเก่า
นี่อันนี้ผมจะเขียนงวดเก่า
โอ้ยใส่ละนั่นดินั่นดิเน้นแล้วเลยดิ
อันนี้งวดเก่าเด้อพี่น้องเด้อ
เน้นแล้วเน้นแล้วนั่น
นี่
สามตัวนั่นดิ
เน้นแล้วนี่
สามขีดสี่ขีดนั่น
อันนี้คือเน้นหนักเลยบ่นี่
นั่นแม่นแม่นแม่น้
โอ ท่านผู้ชมพ่อเพิ่นเน้น
แต่ แม่นตัวนี้กับตัวนี้แม่น
93 นะพ่อเนาะ เด่นบนมี63 83 93 3คู่งวดนี้ได้น้อย
3 8 3 9 3 ไม่ต้องกลับไม่ต้องกลับ
ไม่ต้องกลับ
กลับถือว่าผิด
นี่เห็นป่ะงวดที่แล้วนี่03อันนี้บ้าวเทาเขียนให้พ่อใหญ่ไม่ใหญ่เพิ่นว่าลอกของพ่อซักให้ตัวใหญ่แน่บ้าวเทาได้ลอกให้เพราะว่านี่ถ้าพ่อซักเขียนให้คือตัวนี้พี่น้องเห็นบ่
<laughs> มันมุนมันมุน
03 03มา ตรงๆเด้อพี่น้องเด้อถ้ามาตรงๆมาตัวกลับถือว่าผิด
ตัวนี้บอกก็ถ้ากลับด้วยบ้อนกลับซ้ำ
บ่ท่านกลับซ้ำ
8 9ตัวนี่9ตัว9 2 18เข่าเลย
เข่าเลยนะพ่อเนาะ เด่นล่างท่านผู้ชมเด่นล่างงวดนี้ นะครับ3553ตัวนี้จังไหนบ่มักติกาไว้เนี่ยแต่ว่าบ่ตัด
แมนแมนแมน บ่ตัดแต่ว่า
3553 7557ล่าง2คู่เท่านั้นบน3คู่ ล่าง2คู่นี่ตัวเน้นนะพี่น้องได้นี่นี่ตัวเน้น
แต่ว่ามันใจคือบนผลแล้วว่ามันใจคือบน
มันใจชุดบนนี่บ่พ่อ
แมนแมนสุดบน
อ
สุดืล่างก็บ่ปานใดดอก
ม อืม
มันใจสุดบนเพราะว่าล่างนี่มันวิ่งตัวเดียว
ครับ ครับ
งวดที่แล้ววิ่งศูนย์ตัวเดียว
อืมอันไหนล่าง
บนวิ่งศูนย์ตัวเดียว
บน ครับ
บาดนี้
เอาบนวิ่งตัวไหนงวดเนี่ย
นี่เด้ วิ่งสาม
วิ่งสามพ่อเอาเขียนให้นะครับพ่อวิ่งสามเขียนเส้นนี้พ่อ
สามสามตันละ10แล้ว
นะครับผม
วิ่งสาม
นี่สามตัวเดียว
หน่วย บน
หน่วยบน
เป็นหน่วยเลยหน่วยบนเลย
ครับผม
ผิดถือว่าเขาหลักสิบถือว่าผิด
อืม
โอ้ ปั้นเล่นบ่พ่อ
วิ่งสามหน่วยบนเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับผม
วิ่งสามหน่วยบน เม็ดเดียวสามเม็ดเดียว
เม็ดเดียว
ถ้าออกตัวกลับถือว่าผิด
ถือว่าผิด
ค่ะ
อืม เอานี่ท่านผู้ชมนะครับเนาะ แคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อ เอฟซีรอถามกันเข้ามาหลาย <coughs> นะครับ
รวยเอารวยกัน ญาติกันซื้อลอตเตอรี่
บนวิ่ง 3 เด่นบน 63 83 93 พ่อศักดิ์เพิ่นมั่นใจชุดบนนะพี่น้องเด้อ เน้นที่ 93 เพราะว่างวดที่แล้วนี่ก็คือ 03 มาตรงๆ นะครับ 03 มาตรงๆ
นี่ล่ะที่มันดันสามสูตรนี่มันวิ่งให้แล้ว 3 เม็ดเดียว ครับ ก็มาใส่ 0 ว่าตัวนี้มันออกแล้วก็เลย ครับ บ่เอา แต่ว่า 8 ก็บ่มีดอกอยู่นี่แต่ว่าสูตรหนึ่งมันมี
ครับผม
8 ที่แน่ๆ คือ 2 เม็ดนี่ล่ะ
ครับ ล่างพี่น้อง หาหยิบจับลอตเตอรี่สลากกินแบ่งไว้ ล่าง 35 53 53 นี่อ่อนๆ เด้อ เพราะว่าบ่มักก็บ่เป็นหยัง ตัดออกไป
มากก็ตัดไป
หนักคือ 75 พี่น้องเห็นบ่ 75 57 กับ 35 นี่ท่านผู้ชม
บ่หลาย บ่หน่อย บ่หลาย
ฝันดีพร้อม พ่อศักดิ์บอกฝันดีพร้อม โอ้ เข้าแล้ว
เข้าแล้ว
เข้าแล้วนะพ่อเนาะ อาญะบ่
เขามากอดแล้วพาไปเบิ่งป่าเขาเขาบาด
อ๋อ เขามากอดแล้วพาไปเบิ่งป่าเขา
เอ้ยงามหลาย
เอาบุญ บุญบ้านเฮาวันที่เท่าใดแล้วพ่อ บุญที่บ้านเฮาได้มื้อแล้วบ่
เอา
บุญเดือน 4 แม่น
โอ้ ได้แล้วบ่ สงกรานต์ สงกรานต์
สงกรานต์จะใส่สงกรานต์พุ่นบ่
แม่นแม่น
เอาบุญละพ่อจังม่วนผมว่า
เออ พุ่นละ สงกรานต์พุ่นละ
จังม่วน เอานะครับ ขอบคุณพ่อศักดิ์ด้วยพี่น้องเด้อ
หาเที่ยวหาท่องเที่ยวนำหาเล่นสงกรานต์
นะพ่อเนาะ ให้พาเอฟซีมันๆ อีกเด้อพ่อเด้อ
เอามันๆ เอามันๆ เอาดู
เข้ากลุ่ม เข้ากลุ่มพ่อเพิ่นว่า
ค่ะ ขอบคุณค่ะพ่อศักดิ์ค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
เอาพ่อเพิ่นบ่มีเข้ากลุ่มดอกพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
พ่อเพิ่นได้เพิ่นก็ให้เลย
ม่วนไปซะละ
นะพ่อเนาะ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ